น้ำ Monster อร่อยจริงหรือแค่ขวดเท่กันแน่นะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่น่ารักด้วยนะครับผม แล้วซึ่งในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่ในช่อง Ing ZabZeed กันนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมมาพร้อมกับ request อย่างหนึ่งก็คือ มีน้องคนนึงเนี่ยบอกกับผมว่าพี่ครับพี่ครับ ช่วยรีวิวน้ำ Monster ให้ผมดูหน่อย อ่ะพี่ไปจัดมาให้แล้ว กระป๋องละ49 บาทเลยนะน้อง ขวดมันน่ากินมากเลยนะครับทุกคน แต่เนื่องด้วยอะไรที่มันมากมายกับน้ำขวดนี้ น้ำขวดนี้เนี่ยมันเคยแบบว่า ดังในต่างประเทศอยู่นะครับ ตอนนี้ก็อาจจะดังอยู่ แต่ว่ามันเพิ่งมีข่าวคราวมาว่า มีเด็กกินน้ำแล้วเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ซึ่งทุกคนก็ระวังกันด้วยนะครับผมเด็กที่อายุยังต่ำกว่า 18 ปีก็ ไม่ควรรับประทานเลยนะครับผมเพราะว่ามันมีคาเฟอีนนะครับทุกคน เห็นไหมมีคาเฟอีน เห็นเขาบอกว่ามันมีคาเฟอีนเท่ากับแบบกาแฟ1แก้วเลยนะครับ แบบช่วยทำให้ตื่นตัวอะไรเงี้ย แต่ว่าเด็กไม่ควรได้รับคาเฟอีนมากเกินไป อาจจะทำให้เป็นลมหรือว่าเข้าโรงพยาบาลได้นะครับผม ถ้าไม่รอช้าเราไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ซึ่งวันนี้เนี่ยผมไปเซเว่นมาแล้วก็ไปเจอขวดสีดำนะครับผม ผมเห็นว่าคนเนี่ยรีวิวสีขาวกันเยอะแล้วใช่ไหมผมเลยไปซื้อสีดำมา นี่นะครับน่ากินไหม เห็นเขาบอกว่ารสชาติเนี่ยคล้ายๆ M150 ผมนี่ก็หืมไว้ก่อนเลย คือผมเนี่ยไม่ได้ศึกษาอะไรมาเลยนะครับ เอ้ยผมหยอกเล่นผมศึกษามา มันก็ค่อนข้างที่จะแบบว่า มีความน่ากินเลยทีเดียว ถ้าทุกคนอยากเห็นผมชิมก็ไปรอดูกันได้เลยครับผม ดูจากรายละเอียดแล้วถือว่าค่อนข้างมีความสวยงามนะครับ ตรงนี้ก็มีขีด3ขีดอยู่ นี่ครับ ตรงนี้มีขีด3ขีด เขียนว่า Monster Energy นะครับผม พลังงาน 120 แคล น้ำตาล 28 กรัม โห น้ำตาลเยอะมากเนาะ ไปกินกันเลยดีกว่า ไปครับ ไปแกะกระป๋องกัน อดใจไม่ไหวเลยที่จะลองกินน้ำนี้ เอาเปิดไม่ได้อีกเวนเอ้ย โอเคครับ ยังดีที่ข้างล่างมัน ยังมีเหรียญให้เปิดอยู่นะครับ ก็ แง้มๆมาหน่อย มันจะได้เปิดง่ายๆทุกคน ได้ยินเสียงไหม นี่ โอ้ ทุกคนดูน้ำข้างในดิ อุ้ย เหมือนที่เขาบอกเลยเหมือน M150 อะ ไปครับ ผมลองชิมก่อนนะ โอ้ ทุกคน รสชาติมันแบบว่า มันค่อนข้างที่อร่อยเลยนะครับผม คือรสชาติมันไม่ได้แย่เหมือนแบบ กิน M150 แบบเพียวๆนะครับ รสชาติแบบคล้ายๆแบบพวกแมนซัมสีฟ้าครับ รสชาติมันคล้ายๆแบบแมนซัมสีฟ้า ผมว่าค่อนข้างที่อร่อยเลยทีเดียวนะ มันไม่ได้แย่เลยอะสีดำอะ ผมเห็นคนกินแต่สีขาวไง คือรอบนี้ผมไปซื้อสีดำมา ไปครับ ไปอีกหนึ่งจิบ อร่อยมาก อร่อยมาก ถือว่าดีนะ ค่อนข้างคุ้มราคาเลย เพราะว่ามัน คือไอตัวนี้มัน 49 บาทใช่ไหมครับ ผมว่ามันค่อนข้างคุ้มราคานะ มันเป็น Energy Drink นั่นแหละ เวลากินตอนวิ่งออกกำลังกายเนี่ยหรือเล่นเกมอะไรพวกนี้ก็กินได้นะครับผม อ๋อ แซ่บหลาย โอเคครับ ไปลองดูรีวิวแบบว่า ดูต่อหน้ากัน นี่ครับ เวลาชิมก็แบบ รสชาติดีมาก นี่อร่อยมากครับผม นี่ลองไปกินได้ เอ้ย ทำไมผมมองแล้วมันกลับด้านเลยนะ ไม่เป็นไร ลองชิมครับ ลองชิม เพราะว่าใครหลายคนอาจจะติดใจกับรสชาตินี้นะ อย่างเช่นผมเนี่ย กินแล้วแบบรู้สึกอยากเป็นแบบชาวไซย่ามาทันทีอ่ะ หยอกเล่น หยอกเล่น โอเคครับ ซึ่งในรีวิวของผมเนี่ยก็มีแค่นี้นะครับผม มันเป็นรีวิวที่แบบว่าเราจะไม่พูดยืดเยื้อกัน หรือว่าจะพูดอะไรต่างๆนานา เพื่อให้ทุกคนมาสนใจนะครับ นี่ผมรีวิวรสชาติให้ดูเลย รสชาติก็เหมือนแบบแมนซัมขวดสีฟ้าครับ ถ้าทุกคนเคยกินน่ะ เหมือนเลยอ่ะ ผมว่าเหมือน สำหรับผมนะ โอเคครับ นี่ขวดสวยมาก ถ้ากินเสร็จแล้วก็อย่าลืมเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ โอ้โห กระป๋องละ49 บาท ซีดเลยครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่ ช่วงนี้แบบจน <laughs> ไปแล้วครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ฝากกดติดตามด้วยนะครับ